มาเลยนะครับผมก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีค่าย พี พี เข้ามาแน่นอน โอ้โห big win ไปก่อนแล้ว อย่างตึง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
อ่ะเอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็เจอกับผมเฮียปองเหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Way of Qilin นะเอาทุนมาสองร้อย bet ห้าไปสิโอเค โอเค อย่างสวยครับ combo เดือดจริงๆสวยมาก โอเคคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะ ใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแปลกๆนะแบบนี้ แปลกนะแบบนี้ ออกขยับไมค์แป๊บหนึ่ง ไปครับเทอร์โบต้องเข้าแล้วแบบนี้ เฮ้ย เออ สวย สวย เรือ เรือใบ ไวกิ้ง มาไหมหืมมาหรือเปล่า เรือไม่มา เสียดายเลย ไม่เจอเรือนานมากเลย โอเค อุ้ยสิบประกาศ ไม่มีตัวครับ โอ้โห วนอยู่ สองร้อยนี่นานแล้ว scatter มาอยู่แล้วครับ แบบนี้บอกเลยของจริง combo ต่อครับ เอ็ดตกแถวสอง สวยๆโอเค scatter ได้หมุน อ่า ได้อยู่ครับ คูณสองนะ ได้อยู่ เฟี้ยวเลยแบบนี้ โอเค ไป อืม เอเต็มช่องครับ สวย ได้อีกหนึ่งหมุน โอเค คูณเจ็ด คูณเจ็ดก็สวยแล้วนะ รอตัวเดือดๆมานะ โอเค มาอีกหนึ่งหมุนครับ รอบนี้ดูทรงว่าไม่น่ามาว่ะทุกคน ก็อย่าลืมนะครับผม คอมเมนต์กันมาได้ อยากให้เล่นเกมไหน อยากให้ใส่เกมไหน คอมเมนต์กันมาเลยนะครับผม ก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีค่าย พี พี เข้ามาแน่นอน โอ้โห big win ไปก่อนแล้ว อย่างตึง โอเค bet ห้าได้แค่ร้อยยี่สิบแปด เกินไปนะจ๊ะ โอเค ติด สวย มีไหม ไม่มี โอเค ได้อยู่ ไปกันต่อ สามนาทีครับ ขออีกนิดนึงแล้วกัน โอเค ติดวายอย่างสวย เออ เออ โอ้โห ดูครับ โอ่งมังกร ไม่มาเลย โอ้เย็ดเข้ อ้าว bet สองร้อยไป เอ้ย bet ยี่สิบ ใจเย็นนะ bet สองร้อยหมดเลยนะ สองที โอเค โอ่งมังกรมาไหม หืม ไม่มาอีกแล้วครับ ตัวแพงๆ ก็วัดนิดนึง วันนี้ใช้แนวยี่สิบหมุนเลยนะ ก็เกมมันตึงอยู่พอสมควรนะ สวย แปดร้อยเก้าหกครับ โอเค อื้อหือ เอเต็ม โอเค แหม่มติด โอ้ยวายสองตัวแบบนี้ติดด้วย เย็ดเค เอาเรื่อง เอาเรื่องดีวะแบบนี้ ไปครับ ขออีกนิดนึงแล้วกัน bet สองร้อย ทุนสองร้อย โอเค อยากติด โอเค ผักกาดดอง สวย อืม วายมาทีสองตัว อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้ลุ้น scatter อีกรอบ ยังไง ไหลต่อด้วยครับ ห้าช่อง ยังไงก็มาอยู่แล้วแบบนี้ ไหล A ต่อ โอเค หกช่อง ได้ลุ้นนะ แต่มันยังไม่มาวะ เรียบร้อยไปเลย โอ้ย สวย สวย ก็ย้ำไว้เลยนะ คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม เพราะว่ามันตึงเกินไปแบบนี้ โอเค สี่พันเจ็ด อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม กับทุนสองร้อย Way of Qilin นะครับผม ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย